อยากได้ผลปีศาจว่ะ โอ้โหมีถาวรโคตรเยอะ เพราะว่าผมเติมที่ lawabux บริการเติม Robux มากถึง rate 5 อีกทั้งยังมี game pass ที่คุณได้เลือกซื้ออีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense อีกทั้งยังมี ID ไก่ตันที่คุณได้เลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับอยู่ในเกม Roblox แบบที่มีชื่อว่า Blox Fruits กันอีกแล้ว อือฮึ เมื่อกี้เห็นอะไรปะ อือฮึ เมื่อกี้นี่เหมือนมีตัวลอยๆเลยอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ โคตรน่ากลัวเอาเสียง <coughs> โอเคครับ ก็จากที่ทุกคนได้ดูกันไปเนาะ ที่เกมเมอร์โรบอทได้ลงคลิปไปนะ ผมก็ลงช้านิดหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ใครที่เป็นสาย PVP เนี่ย ผมแนะนำว่าตอนนี้ให้รีบเก็บค่าหัวก่อนเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเผ่าตื่นมาเนี่ย บางเผ่าเนี่ยมันอาจจะ OP เกินไปนะทำให้สมดุลเกมพัง นะอาจจะทำให้ค่าหัวยากขึ้นนะครับ <laughs> พลังชีวิตกับพลังงาน 1 2 3 4 5 แอดมินมันก็หาทำเนาะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ จะมาสรุปเผ่าทั้ง 6 เผ่านะว่าแต่ละเผ่าเนี่ยทำอะไรได้บ้าง นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ ผมขอกดไลค์เนี่ยผมขอแค่3ไม่เอาขอแค่ 66 ไลค์พอ นะครับ ถ้าถึง 66 ไลค์แล้วเนี่ย ก็ผมเนี่ยจะทำการขอบคุณครับ แค่นั้นแหละไม่มีอะไร <laughs> มาดูที่ Turtle Mansion นะครับ แล้วก็เดินมาที่ Mansion มหาเจ้าไซโอเลสนะครับ แล้วก็ทำการกดสุ่มครับ ก็ต้องมีแอปสูตร เฮ้ย ไม่เคยได้ผลดีสักคลิปเลยว่ะ อะไรอ่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีคนเมนว่าพี่ยับผมสุ่มทีเดียวได้ผลเสือ ผมสุ่มทีเดียวได้ผลหิมะ จะขิงเพื่อ จะขิงทำไมครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอกดตัวทีวิ่งหน่อยละกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้ใช้แล้วนะ V3 นะ เราจะไปใช้ V4 กันแล้วนะ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยนั่งดูพร้อมกันเลยนะครับ คลิปความยาว2 นาทีครึ่งนะ เพราะว่าผมเนี่ยดูแต่ว่ากอนะเพื่อที่จะมาดูกับคนดูนั่นเองนะครับไปเราดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะฮะ ที่นี่คือ Temple of Time นะครับผม อ่ะฮะ อันนี้คือน่าจะเป็นเกาะลับแล้วก็พระจันทร์นะครับทำให้เราดึงคันโยกได้นะครับ อันนี้ก็คือเปิดประตูออกมาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ทำไมผมรู้สึกว่า ทำไมแสงเป็นงั้นนะเป็นพระอาทิตย์ธรรมดาเหรอเดี๋ยวนะขอดูเกาะที่เกาะที่เขายืนอยู่คือเกาะอะไร อันนี้เกาะอะไรเนี่ย เกาะลับเหรอ เนี่ยดวงจันทร์กลายเป็นพระอาทิตย์ อือฮึ อันนี้สำหรับกระต่ายครับผมกระต่ายเผ่ามิงอันนี้เผ่าคน อันนี้สกายเปียครับผมThe time has come เวลามาถึงแล้วอันนี้คือเผ่ากูนนะครับเป็นหัวกะโหลก ถึงเวลาที่เราจะต้อง awaken your potential นะครับ อันนี้จะเป็นหิมะ เดี๋ยวหิมะอะไร อันนี้เขาเรียกกันว่า angel นะอันนี้ไซบล็อก ฟิชแมน มิง กูน แล้วก็ ไซบอกอะไซบอกไปยังวะ ลืม โอเคเท่นะถือว่าเฟี้ยวเอามาแค่4ตัวเหรอ อันนี้กูน กับสกายเปีย หรือ angel เผ่ามิง ถ้ายืนมันเท่นะ โอ้โหมันเร็วมากจริงว่ะ ถ้ามันออกมาแล้วมันไม่เร็วแบบนี้นี่โกรธจริงๆนะโกรธมากเลยนะ Shark Fishman เสกเจ้าทะเลออกมาเหรอ น่าจะเป็นการเสกนะครับแล้วก็หางเป็นสีขาว มีน้ำอะไรตามมาด้วยอ่ะคืออะไรอ่ะ คืออะไรต่อยแล้วมีน้ำด้วย ไซบล็อก คืออะไรครับกระโดดสูงเหรอกด spacebar คาแล้วพุ่งตัวไปเหรอ ไม่รู้อ่ะนี่ผมไม่รู้อ่ะสกายเปียครับผม เผากุ้นอ่ะฮะ คืออะไรอ่ะโอ้โหเหมือน อ๋อมันจะทำให้เรามองไม่เห็นและโดน damage เหมือนตาคล้าย blind ของโอเมนนะตาบอด angel นะครับสกายเปีย ก็ตามที่เราได้เห็นไปเลยนะครับก็จะทำให้เราโดน stun นะครับแล้วก็ทำ damage ไปด้วยนะแล้วก็สามารถบินได้นะครับโดยที่ไม่ใช้ผลปีศาจที่บินได้ถือว่าดีมาก นะครับเผ่ามนุษย์ครับผมวันนี้ รู้สึกว่าจะเร็วมาก มองไม่ทันเร็วจริงๆครับเมื่อกี้พุ่งปุ๊บปั๊บปี๊บปุ๊บเลย blox fruit ครับผม หมดแล้ว นะครับประมาณนี้นะครับตอนแรกเนี่ยเขากะว่าไม่ใช่เขากะผมเนี่ยกะว่ามันจะมีดราม่านะครับ ทำไมเนี่ยเหรอ นี่ครับ Race Awakening นะครับ will release on the evening นะครับก็คือตอนบ่ายๆนะของวันที่6 January นะครับผม นี่ครับ Race Awakening will release เดี๋ยวเพื่อทุกคนไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนะครับ นี่ครับ Race Awakening จะเปิดตัวนะครับ ในตอนเย็นของเดือนมกรานะครับ Release จะเปิดตัว บางคนก็คงคิดว่าทำไมถึงเพิ่งเขียนว่าจะเปิดตัวมันเพิ่งมีเหรอ มันเพิ่งทำได้เหรอ แล้วที่ผ่านมาคือโดนหลอกเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาอ่านคอมเมนต์กันนะครับ จริงๆเนี่ยมีคนดูในช่องสรุปมาให้แล้วนะครับ แต่ว่ามันหายไปแล้วนะเดี๋ยวผมมาสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่นะครับเป็นของคุณ not a YouTuber นะครับเขาสรุปทุกอย่างมาให้เราแล้วนะครับ เผ่ามิงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมแปลเป็นไทย แล้วเดี๋ยวแปลไทยเป็นไทยอีกทีนะครับ นี่นะครับมิงนะครับ การเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วนะทักษะเหมือนพายุเฮอริเคนนะที่ทำให้เรามึนงง และเพิ่มความเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็นี่เขาอยากที่เราได้ดูไปเลยเนาะเผ่าสกายเปียนะครับ ก็คือการรักษาที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก ก็คือจะฮิวแรงขึ้นนะครับ สามารถบินได้นะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น stun ศัตรูนะครับผมในรัศมีเดียวกันนะครับต่อไปจะเป็นปลานะครับ ก็คือลดความเสียหาย 100% เลยนะครับ จากที่เราดูคลิปไปก็คือจะตีเข้าเป็นศูนย์เลยนะครับ อันนี้นี่เขาคิดว่าต้องเปิดใช้งานบางอย่างนะครับ ไม่งั้นมันจะเสียหายก็คืออาจจะต้อง stack เต็มแล้วกดเผ่าไว้ กดตัว T ค้างไว้ กดตัว T แป๊บนึงเพื่อให้มันตีเราเป็นศูนย์หรือเปล่า แล้วก็หมดแล้วก็ปกติหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วก็สามารถเรียกเจ้าทะเลมาได้จากที่เราได้เห็นไปนะครับ เยอะมาก เจ้าทะเลเยอะมากนะครับเผ่ากูนะครับ การเคลื่อนไหวที่สร้าง dot dot ย่อมาจากอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ที่เราเห็นกันเนี่ยก็จะเป็นวงกลมๆนะครับที่มันสามารถขยับได้นะครับ แล้วก็เหมือนมี blind ของโอเมนอยู่นะครับ ใครเล่นบอลอะไรน่าจะรู้จักนะครับ ก็คือแบบมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ ก็เหมือนตรงบันไดอ่ะประมาณนั้นนะมองอะไรไม่เห็นตรงบันไดที่ทำเผ่าตื่นนะครับไซบอร์กนะครับ การเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วนะครับ มีซีดีต่ำนะครับ คนนี้เขาบอกว่าเผ่าไซบอร์กเนี่ยก็คือมีการพุ่งหรือว่ามีการเคลื่อนไหวที่เร็วนะครับ อาจจะเป็นแค่กระโดดสูงหรือเปล่านะครับ แล้วก็มี cooldown ที่ต่ำด้วยนะ อันนี้เขาแค่วิเคราะห์นะครับ มันยังไม่ใช่ของจริงนะ ส่วนเผ่ามนุษย์นะครับ ก็เร็วนะที่เราได้เห็นเลยแบบเร็วมากอะนะครับ แล้วก็อาจจะมี cooldown ที่ต่ำเหมือนกันนะครับ ที่เขาได้บอกไว้นี่ครับ CD ต่ำแล้วคือ cooldown ต่ำนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเผ่าตื่นนะครับข้อมูลเผ่าตื่นนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับ ที่ผมจะพาทุกคนไปดู ถ้าทุกคนอยากดู skill เผ่าตื่นก่อนนะครับ ให้กดมาที่ช่องผมเลยนะครับ มาที่วิดีโอนะครับ เลื่อนลงมานะครับ จะเจอคลิปในคลิปนี้นะครับ รีวิวเผ่าตื่นจริงแท้แน่นอนนะครับ กดเข้าไปดูครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมได้ตัดมาบางส่วนแล้วนะครับสำหรับ เผ่าตื่น นะครับนี่ครับ กดเผ่าตื่นนะครับทางซ้ายล่างเนี่ยจะเป็นนี่ครับแบบนี้นะครับ เห็นไหมอันนี้คือเรากดเผ่าตื่นอยู่นะครับ ทางซ้ายล่างนะครับจะเป็นเหมือนแบบเป็นสีลุ้งมาเยอะๆนะครับ ก็มีเกือบทุกเผ่าให้ดูนะในนี้ มีเกือบนะย้ำว่าเกือบนะครับไม่ได้มีทุกเผ่านะครับ อันนี้เป็นเผ่ามิงนะครับอันนี้เผ่ามิง แต่ที่ดูเนี่ยคือมันก็ไม่ได้เร็วมากนะดูดิเห็นปะ มันไม่ได้เร็วมากนะใครที่อยากดูคลิปนี้นะครับก็กดมาดูเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับชอบคลิปนี้ฝากที่จะกดไลค์นะครับและกด Subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับก็ใครมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม เย้